ขนอยู่ กำลังผัดขนอยู่เนาะ กำลังผัดขนอยู่เนี่ย กำลังผัดขนอยู่ เนี่ยเหมือนหมอน เหมือนหมอนนุ่นแตก หมอนนุ่นแตกเลย หมอนนุ่นแตก นุ่นแตกเยอะ เนี่ยยัดแน่นไปหน่อย ช่วงนี้ยัดแน่นไปหน่อย ยัดหมอนแน่นไปหน่อย นุ่นแตกเห็นไหม เอามาฟาดกัน เอามาตีกัน แต่นุ่นแตก นุ่นแตกเลยเนี่ย นุ่นแตกเนี่ย นุ่นแตกเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาออกบ้างนะนุ่นน่ะ ทำนะได้ผอมๆหน่อย หมอนจะได้เล็กหน่อยนะ นะ หมอนมันจะได้เล็กหน่อย เนี่ยเจ็บเลยเนี่ย เจ็บเลยนั่น ปีนดิ ปีนดิเนี่ยน่ะ เจ็บเลย เย็บยาวงงๆเอาให้แม่ตัดนะ รู้ไหม หมาดื้อ หมาดื้อเนี่ย หมาดื้อนอน นอน ฝนตกไง ฝนหยุดก็เฉอะแฉะ ฝนหยุดก็เฉอะแฉะ แม่ไม่ให้ออกไปแล้ว แม่ไม่ให้ออกแล้ว เดี๋ยวพาเข้าบ้านเลยนะ ดื้อ แม่ทำช็อตไปสองช็อต อ่ะ นอนท่าตัวเงินตัวทองนี่ ท่าประจำเขา ท่าประจำเขา เขาจะนอนท่านี้ นะ ท่าเจ้าหมาดื้อนี่ไง นี่คือท่าเจ้าหมาดื้อ นะ นอนท่าตัวเงินตัวทองเนี่ย นอนท่าเก่งเขาเนี่ย เจ็บเลย แขนเจ็บเลย ทำไมล่ะ หนูอยากออกมาทำไม บอกแม่หน่อยสิ บอกแม่หน่อยสิ อยากออกมาทำไมลูก หนูอยากออกมาทำไมเนี่ย ขนใครเนี่ย ขนใคร ขนใครหลุดเนี่ย ซ่า ซ่านัก ซ่า มันซ่าเกินไปดูดิเนี่ย เจ็บเลย เดินกระโดกกระเดก เดี๋ยวไม่ต้องตัดนะ ยอมให้แม่ตัดไหม เนี่ย ยอมให้แม่ตัดไหม เจ็บเลยเนี่ย สงสัยมันไปเกี่ยวกับอะไรสิ ยาวนะ ปีนไง ตัวเองปีนนะ ซ่า มันโชว์ความซ่า ออกมาเลยขาเจ็บ ไปไหนไม่ได้ ฝนตกเฉอะแฉะ ฝนตกเฉอะแฉะเนาะ ไหนดูขนกำลังร่วงนะ ช่วงนี้ขนกำลังร่วงเลย กำลังร่วงเลยหมาดื้อ หมามันดื้อ หมามันดื้อเนี่ย มันดื้อเลยหมาตัวเนี้ย ลิ้นดำเล็บดำคางดำ คางดำ คางดำ ไหนดูคางดิ เป็นปลาหมอคางดำอ่ะนี่นี่ นี่คางดำเนี่ยลิ้นดำเห็นไหม ดำราหูเนี่ยราหูเนี่ยลิ้นดำเนี่ย เล็บดำเนี่ย ใจดำด้วยใจดำด้วยป่ะ ใจดำด้วย ตกแล้วฟ้าหึ่มหึ่มไอ้พวกนั้นกลัวกันเนี่ย กลัวกันไอ้ตัวนี้ไม่กลัว หนีออกมานอกบ้านไม่กลัว ดูสิ ให้ถ่ายความงาม ความงามนี่เขาชอบนอนท่านี้ มันชอบนอนท่าตัวเงินตัวทองเขาท่าประจำเขาเนี่ย ท่าประจำเขาเนี่ย นี่เลยท่าประจำเขาเนี่ย ขนกำลังร่วง ขนกำลังร่วง ไม่มีใครเข้ามาคุยหรอก ทำไมคุณฝันแม่นชอบนอนท่านี้คะ ทำไมคุณฝันแม่นชอบนอนท่านี้คะ นอนแล้วสบายเหรอคะ นอนแล้วสบายเหรอคะท่านี้ของคุณฝันแม่น เจ็บสิเจ็บใครทำอ่ะ ใครทำใครทำ ทำตัวเองนั่นแหละ ใช่ไหม ความดื้ออะ ความดื้ออะทำตัวเองทำตัวเองอะแขนเจ็บน่ะ อันเนี้ยแขนเจ็บเลย ทำตัวเอง ทำตัวเองป่ะ